สวัสดีค่ะมุกนะคะ วันนี้มุกจะมาแนะนำตัวตะไบหลักๆที่มุกใช้ที่ร้านของมุกนะคะ อันนี้คือเอาของจริงที่ใช้มาให้ดูเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้ จะเป็นตะไบของ Salon Secret นะ เป็นทรงเขาเรียกว่าเป็นทรงมูนนะ หรือทรงพระจันทร์เสี้ยวอะนะคะ มุกจะใช้เป็นเบอร์ร้อยร้อยนะคะ100/100นะคะ ก็คือ2หน้า มีความหยาบเท่ากันคือเบอร์เดียวกันนะคะ100/100ตัวนี้หลักๆเลยอ่ะมุกจะใช้สำหรับการล้างสีเจลนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างมีความหยาบเนาะเวลาตะไบก็จะได้ไม่ต้องออกแรงมากนะคะ สามารถช่วยล้างสีเจลได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปตัวนี้เป็นทรงมูเหมือนกันของ Salon Secret นะคะอันนี้เป็นเบอร์100/180นะคะ ก็คือจะมีด้านหยาบด้านหนึ่งแล้วก็ด้านละเอียดด้านหนึ่งนะคะ เบอร์100ก็คือ จะหยาบนะคะ แล้วก็180ก็จะละเอียดขึ้นมานะคะ ตัวนี้มุกเอาไว้ใช้สำหรับ เก็บงานนะคะ หลังจากที่เราล้างสีเจลเสร็จแล้วนะคะ มันจะอาจจะมีบางส่วนที่ยัง ล้างไม่หมดนะคะ หลังจากที่เราห่อตัวสีไว้นะคะ ก็อาจจะมีตะไบเก็บบ้างนะคะ ตัวด้านเบอร์180ที่เป็นด้านละเอียดด้านนี้มันก็จะช่วยลด ความเจ็บนะคะบนเวลาที่เราตะไบบนหน้าเล็บนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นของ Harmony นะคะ เบอร์ 180/180 นะคะ ก็คือจะเป็นละเอียดมากๆเลยทั้งสองด้านนะคะ หลักๆเลยตัวนี้มุกจะใช้เอาไว้สำหรับตะไบทรงเล็บนะคะ แล้วก็เก็บ ตรงด้านบน บนโคนเล็บอะไรเงี้ย หรือว่าตรงขอบขอบเล็บนะคะ เวลาที่เรา เตรียมหน้าเล็บก่อนที่จะทาสีเจลนะคะ เก็บพวกหนังอะไรต่างๆที่อยู่บนโคนเล็บนะคะ ตัวนี้เวลาที่เราใช้อ่ะ เวลาที่เราตะไบตรงโคนตรงเนี้ย จะสามารถช่วยลดความเจ็บบนโคนเล็บได้นะคะ เพราะว่ามันมีความละเอียด แล้วเวลาที่เราตะไบ เก็บทรงเล็บนะคะ ตกแต่งทรงเล็บนะคะ มันจะลดความเสียว เวลาที่ตะไบได้นะคะ ลูกค้าจะไม่ค่อยเจ็บนะ แล้วก็จะไม่เสียวหน้าเล็บนะคะ เวลาที่เราตะไบนะคะ ต่อมาตัวนี้นะคะ จะเป็นบัฟนะคะ บัฟฟองน้ำเนาะ เบอร์ 100/180 นะคะ หลักๆเลยตัวนี้มุกจะใช้สำหรับเท้านะ เพราะว่ามันค่อนข้างมีความแข็งนิดนึง เอาไว้ลดความมันบนหน้าเล็บเนาะ ก่อนที่เราจะ ทาสีเจลนะคะ โดยเฉพาะด้านหยาบเนี่ยมันจะช่วยเก็บหนังตรงที่เล็บเท้าได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นตัวนี้นะคะ เป็นบัฟฟองน้ำเหมือนกัน แต่ว่าเบอร์เดียวกันเลยนะ 100/180 แต่ว่าเป็นของ Harmony นะคะ หลักๆตัวนี้มุกจะใช้กับมือนะ เพราะว่าฟองน้ำค่อนข้างมีความนิ่ม นิ่มมากๆเลย เวลาใช้กับมือเนี่ย มันจะแบบแทบจะไม่รู้สึกเลยค่ะ เวลาที่เราตะไบลดความมันบนหน้าเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นด้านหยาบนะ ลูกค้าก็จะแบบ รู้สึกน้อยมากอะไรเงี้ยค่ะ คือตัวเนี้ย ดีดีจริงๆ หลักๆเลยที่มุกใช้2ยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่าเวลาตะไบแล้วรู้สึกว่ามันเข้ามือ แล้วมันก็ เวลาตะไบแล้วมันก็ไม่เหินขึ้นข้างบนอะไรเงี้ยนะคะ มันจะช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาทำนะคะ ก็จะช่วยให้ลูกค้ารู้สึกว่าเจ็บน้อยลงด้วยนะคะ มันจะช่วยลดแรงกระแทกบนหน้าเล็บนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตะไบทั้งหมดนะคะ ที่มุกใช้จริงนะคะ ใช้งานจริงนะคะ ที่ร้านนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า มีคอนเทนต์ไหนอยากให้มุกทำนะคะ อยากให้มุกรีวิวอะไรนะคะ ลองแนะนำเข้ามาได้เลยนะคะ คอมเมนต์แนะนำเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ